ผมเพิ่งย้ายเข้ามาในบ้านเก่าของคุณทวดที่ทิ้งร้างมานานหลายสิบปี วันหนึ่ง ขณะจัดเข้าของในห้องใต้ดินที่มืดสลัว ผมก็เจอกล่องไม้เก่าๆ ซ่อนอยู่ข้างหลังชั้นวางของ ภายในมีผ้าห่อหุ้มวัตถุชิ้นหนึ่ง ซึ่งเมื่อแกะออกดูก็พบเป็นลูกประคำเก่าคร่ำคร่า เม็ดลูกประคำเรียบเนียนสีขาวขุ่น ไม่เหมือนไม้หรือหินทั่วไป ผมรู้สึกประหลาดใจกับความเย็นที่แผ่ออกมาจากมัน ทั้งที่อากาศในห้องก็อบอ้าว ผมจึงนำลูกประคำขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะหัวเตียง ตั้งแต่วันนั้นผมก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในบ้าน กลางดึกมักได้ยินเสียงเหมือนมีใครเดินวนเวียนอยู่รอบห้องนอน แม้จะไม่มีใครอื่นในบ้าน มีลมเย็นเฉียบพัดผ่านตัวเป็นครั้งคราว และบางครั้งก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่จับใจความไม่ได้ เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนผมรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างเตียง ผมนอนไม่หลับมาหลายคืน คืนหนึ่ง ผมลุกขึ้นมานั่งจ้องมองลูกประคำบนโต๊ะ แสงจันทร์สาดส่องลอดหน้าต่างกระทบเม็ดลูกประคำพอดี ผมสังเกตเห็นรอยแตกเล็กๆ บนเม็ดลูกประคำบางเม็ด ด้วยความสงสัย ผมจึงลองหยิบมันขึ้นมาขูดเบาๆ ที่รอยแตกนั้น ใจผมเต้นระรัว เมื่อสิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่เนื้อไม้หรือหิน แต่เป็นโครงสร้างสีขาวซีดคล้ายกระดูก เมื่อผมพลิกดูเม็ดลูกประคำแต่ละเม็ดอย่างพิจารณา ผมก็ต้องผงะ เม็ดลูกประคำทั้งหมดถูกเจียระไนอย่างประณีตจากชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ กระดูกข้อต่อเล็กๆ คล้ายกระดูกนิ้วมือ ทันใดนั้น ความเย็นเยือกก็โอบรัดตัวผมอย่างรุนแรงจนขนลุกไปทั้งร่าง เสียงกระซิบที่เคยแผ่วเบา บัดนี้ดังชัดเจนขึ้นข้างหู คืนลูกประคำของฉันมา ผมมองไปยังลูกประคำในมืออีกครั้ง ก่อนที่มันจะเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง เม็ดกระดูกเหล่านั้นส่งเสียงกระทบกันเบาๆ เหมือนมีชีวิต ผมรู้แล้วว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้อีกต่อไป และลูกประคำเส้นนี้ก็ไม่ใช่แค่ของเก่าธรรมดาที่ผมค้นพบ